สวัสดีครับนะ นี่ก็พาออกหมายหายิงปลาเช่นเคยครับ ถ้าพร้อมเราไปรับชมกันเลยครับผม นึกว่าไม่โดน นี่ ดินอยู่ใต้น้ำ ดินอยู่ใต้น้ำ โอเคมัดไว้ก่อน นึกว่าไม่โดนที่แรกยิงสายนิ่ง โดนมัดไว้ มัดไว้ มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยลงเอาทีเอาเดี๋ยวปลาตื่น ไปไหนแล้ววะ จะบอกว่ารุดอ่ะ โอ้ยังไม่รุด ติดอีกแล้ว มัดไว้อีกแล้ว โอเคครับ สรุปผลงานวันนี้ครับ มาตอนบ่ายโมงครึ่งเลิกงานบ่ายโมงแล้วก็มานะถึงนี้น่าจะเกือบบ่ายสองนะครับ นี่ก็เลิกเย็นเลย6 โมงแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ผลงานกันที่บ้านเลยเนาะมันมืดแล้วเดี๋ยวจะเก็บของก่อนเก็บอะไรอีก ช็อตยิงก็จะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับมัวแต่ เอาช็อตยิงก็บางทีก็ไม่ได้ยิงปลาบางที กำลังเปิดกล้องปุ๊บหันมาทีปลาหายไปแล้ว มันเป็นปลานิลหลุมมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับ บางทีกล้องไม่ได้อยู่ก็หัวก็เอาแขวนไว้พอเห็นปลามาปุ๊บจะเปิดกล้องปุ๊บปลาไม่อยู่อีกแล้วก็เลยต้องยิงบ้าง โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานที่บ้านเลย ได้ปลาตะเพียนนี่ตะเพียนใหญ่ไซส์โลตะเพียน โอเคครับขอบคุณครับ